เอาสิ ก็ตีลังกาโชว์ไปเลยสิคะ <laughs> เสียงกรี๊ดดังลั่นสนั่นฮอลล์นะคะ อ่า พี่จี้ก็ cheer up สุดฤทธิ์นะคะ งานนี้ไม่มีใครห้ามใครนะ ไม่ดื้อเท่าไหร่นะคะ แค่แสบซ่าซนนะคะ <laughs> เออ อ่า ก่อนจบคอนนะ สาวๆก็เล่นกับแฟนๆนะคะ น่ารักมากๆเลย อ่า เราเก็บภาพมาฝากนะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยที่ อ่า ข่าวคราวว่าสาวๆ Blackpink นะคะ ปฏิเสธเข้าร่วมงานรับรางวัลทุกอย่างในประเทศนะคะ รวมทั้งเต้าน้องนะคะ ไม่ได้เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของพ่อเอดี้นะคะ Celine นะคะ อืม ซึ่งเราก็คิดว่าน้องน่าจะโฟกัสที่งาน World Tour เป็นหลักนะคะ คอนเสิร์ตของสาวๆเป็นหลักอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ได้ข่าวว่าปฏิเสธ อ่า งานของพรีเซนเตอร์ น่าจะเป็นยาสีฟันนะคะ ยี่ห้อหนึ่งเนาะ ที่ดังๆในไทยนะ อ่า เราก็เข้าใจน้องแหละ ใจก็อยากให้น้องได้ไปออกงานออก ออกอีเวนต์ออกอะไรนะ แต่ว่าคือ World Tour ก็หนักแล้วนะคะ อืม คาบเกี่ยวปีนะคะ ตั้งแต่กลางปลายปี สองพันยี่สิบสอง ถึงสอง กลางปี สองพันยี่สิบสาม นี่ก็ไม่ใช่เล่นๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสาวๆ คือมีเวลาพักแค่ สองสาม วันนะคะ ซึ่ง สองสาม วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้พักอย่างเดียวนะคะ ก็คือใช้เป็นเวลาซ้อมแล้วก็ เตรียมพร้อมแล้วก็เดินทางข้าม เมืองข้ามประเทศกันด้วยนะคะ มันไม่ใช่เล่นๆนะ เอาจริงๆ ก็เข้าใจ วาย จี แล้วก็เต้าลิสด้วยนะคะ สาวๆ ที่เป็น ที บี เอ หลายๆแบรนด์นะ เราช่วงปลายปีเราก็คงจะไม่ได้ เห็นสาวๆออกงานกันเท่าไหร่นะคะ อืม ก็คือเน้นโฟกัสกับ World Tour นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้เต้าน้องนะ ขอให้ทำเต็มที่แล้วก็แฮปปี้ในสิ่งที่ทำที่เลือกนะคะ เราเป็นกำลังใจให้เจอกันวันที่ เจ็ดแปด บี เค เค นะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย